แผนที่เป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่มนุษย์ใช้ในการสำรวจและทำความเข้าใจโลกมาแต่โบราณ ในอดีตหลายอารยธรรมได้สร้างแผนที่เพื่อใช้ในการเดินเรือและการค้า อย่างไรก็ตามมีแผนที่บางฉบับที่ท้าทายความรู้ทางประวัติศาสตร์ เช่นแผนที่ Piri Reis ที่ถูกค้นพบในศตวรรษที่ 20 และมีรายละเอียดที่ดูเหมือนจะเป็นภาพของทวีปแอนตาร์กติกาในยุคที่ยังไม่มีน้ำแข็งปกคลุม นี่เป็นไปได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบเรื่องนี้กันค่ะแผนที่ Piri Reis จากศตวรรษที่ 16 แสดงให้เห็นว่าทวีปแอนตาร์กติกาก่อนถูกน้ำแข็งปกคลุม แผนที่ Piri Reis เป็นแผนที่ที่ถูกวาดขึ้นโดยนักทำแผนที่และนายพลเรือชาวออตโตมันชื่อ Piri Reis เมื่อปีค.ศ. 1513 แผนที่นี้มาถูกค้นพบในปีค.ศ. 1929 โดยนักวิชาการชาวเยอรมันชื่อกุสตาฟ อดอล์ฟ เดสมัน ขณะที่เขากำลังสำรวจและจัดระเบียบเอกสารในพระราชวังท็อปกาปี ในกรุงอิสตันบูล ประเทศตุรกี กุสตาฟพบแผนที่นี้ซึ่งถูกเก็บรักษาไว้อย่างดี หลังจากการค้นพบ แผนที่นี้ได้กลายเป็นที่สนใจของนักประวัติศาสตร์และนักภูมิศาสตร์ทั่วโลก เพราะมันแสดงพื้นที่ของทวีปอเมริกาใต้และบางส่วนของแอนตาร์กติกา ซึ่งนำไปสู่ข้อถกเถียงทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบัน เดี๋ยวแอดขออธิบายก่อนนะคะว่า Piri Reis คือใคร Piri Reis เกิดในปีค.ศ. 1465 บางแหล่งบอกว่าอาจเป็น 1470 ในเมืองกาลิโปลีที่เป็นเมืองท่าทางยุทธศาสตร์ของจักรวรรดิออตโตมัน เขาเริ่มอาชีพทางทะเลตั้งแต่อายุยังน้อย โดยร่วมเดินเรือกับลุงของเขา และเขาก็เป็นหนึ่งในพลเรือที่มีชื่อเสียงของออตโตมันด้วยค่ะ ระหว่างปีค.ศ. 1490 ถึง 1510 Piri Reis มีบทบาทสำคัญในการรบทางทะเลของออตโตมัน โดยเฉพาะในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เขาต่อสู้กับกองทัพเรือของสเปนและเวนิส จนได้รับชื่อเสียงจากความสามารถในการนำกองเรือโจมตีและป้องกันดินแดนของจักรวรรดิ Piri Reis ไม่ได้เป็นแค่ทหารเรือ แต่เขายังสนใจในการสำรวจและทำแผนที่ โดยรวบรวมข้อมูลจากแผนที่โบราณ บันทึกการเดินเรือ และเรื่องราวของนักสำรวจต่างๆ ซึ่งนำไปสู่การสร้างแผนที่ที่มีชื่อเสียงของเขา หนึ่งในผลงานที่โด่งดังที่สุดของเขาคือ แผนที่ Piri Reis ที่ถูกวาดขึ้นในปีค.ศ. 1513 แผนที่นี้แสดงรายละเอียดของชายฝั่งแอฟริกา ยุโรป อเมริกาใต้ และอาจรวมถึงแอนตาร์กติกา โดยที่ยังไม่มีน้ำแข็งปกคลุม อ้างอิงมาจากแหล่งข้อมูลโบราณหลายแห่ง รวมถึงแผนที่จากนักสำรวจชาวสเปนและโปรตุเกส เช่นคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส และนักเดินเรือในยุคก่อนหน้า ซึ่งทำให้เกิดข้อถกเถียงว่า มนุษย์อาจมีความรู้เกี่ยวกับโลกมากกว่าที่เราคิดกันในยุคนั้น Piri Reis ยังได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับการเดินเรือที่เป็นแผนที่เดินเรือขนาดใหญ่ รวบรวมความรู้เกี่ยวกับชายฝั่ง เมืองท่า และกระแสน้ำในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และมหาสมุทรแอตแลนติก หนังสือนี้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของออตโตมันในการเดินเรือ สิ่งที่ทำให้แผนที่ของ Piri Reis น่าสนใจ คือการแสดงผลของชายฝั่งอเมริกาใต้ รวมถึงบริเวณที่ดูเหมือนจะเป็นทวีปแอนตาร์กติกา โดยไม่มีน้ำแข็งปกคลุมเลยค่ะ ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่า Piri Reis อาจใช้แผนที่โบราณจากอารยธรรมที่เก่ากว่ายุคของเขามากในการสร้างแผนที่ฉบับนี้ คำถามคืออารยธรรมใดที่สามารถบันทึกข้อมูลของแอนตาร์กติกาในช่วงเวลาที่มันยังปราศจากน้ำแข็ง ความแม่นยำที่น่าประหลาดใจคือ ถ้าเทียบกับแผนที่สมัยใหม่และหลักฐานทางธรณีวิทยา นักวิทยาศาสตร์และนักภูมิศาสตร์หลายคนได้ทำการศึกษาแผนที่ Piri Reis พบว่าชายฝั่งที่ถูกวาดในบริเวณที่เชื่อว่าเป็นแอนตาร์กติกานั้นมีความคล้ายคลึงกับการสำรวจแอนตาร์กติกาผ่านเรดาร์ในยุคปัจจุบัน ซึ่งสามารถเผยให้เห็นโครงสร้างใต้แผ่นน้ำแข็งที่ปกคลุมทวีปนี้มานานนับหมื่นปี การค้นพบนี้นำไปสู่ข้อสันนิษฐานว่ามนุษย์ในยุคโบราณอาจมีเทคโนโลยีที่ช่วยให้พวกเขาสามารถทำแผนที่ในลักษณะนี้ได้ หรืออาจได้รับข้อมูลจากอารยธรรมที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน มีข้อสันนิษฐานหลักๆอยู่2แนวทางที่อธิบายว่าแผนที่ Piri Reis อาจถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร 1. การรวบรวมจากแหล่งข้อมูลโบราณ Piri Reis เองได้บันทึกไว้ว่าเขาใช้แผนที่จากยุคก่อนหน้าหลายฉบับ ซึ่งบางฉบับอาจเป็นของชาวกรีก อียิปต์ หรือแม้แต่แผนที่ที่มีต้นกำเนิดจากอารยธรรมลึกลับที่สูญหายไป 2. ความผิดพลาดทางการวาดแผนที่ บางทฤษฎีมองว่าแผนที่อาจเกิดจากความผิดพลาดของนักทำแผนที่ในยุคนั้น เช่นการขยายหรือบิดเบือนเส้นขอบของทวีปในลักษณะที่ทำให้ดูเหมือนเป็นแอนตาร์กติกาค่ะ แม้ว่า Piri Reis จะเป็นนักเดินเรือและนักภูมิศาสตร์ที่มีชื่อเสียง แต่ชีวิตของเขากลับจบลงอย่างน่าเศร้า ในช่วงบั้นปลายชีวิต เขาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองเรือออตโตมันในอ่าวเปอร์เซีย และมีบทบาทสำคัญในการสู้รบกับโปรตุเกส อย่างไรก็ตาม ในปีค.ศ. 1553 เขาถูกจับและถูกประหารชีวิต โดยคำสั่งของสุลต่านสุไลมานมหาราช เหตุผลของการประหารยังคงเป็นปริศนา บางแหล่งอ้างว่าเขาถูกกล่าวหาว่าล้มเหลวในการปกป้องฐานทัพของออตโตมัน ในขณะที่บางแหล่งเชื่อว่าเป็นผลมาจากความขัดแย้งทางการเมือง แม้ว่าเขาจะเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า แต่ผลงานของ Piri Reis ยังคงเป็นที่จดจำ โดยเฉพาะแผนที่ Piri Reis ที่กลายเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์ และเป็นหัวข้อการศึกษาของนักประวัติศาสตร์และนักภูมิศาสตร์ทั่วโลก ปัจจุบันชื่อของ Piri Reis ถูกนำมาตั้งเป็นชื่อมหาวิทยาลัย Piri Reis ในตุรกี รวมถึงการใช้ชื่อของเขาในเรือเดินสมุทรและโครงการสำรวจทางทะเลของตุรกีด้วยค่ะ ข้อสรุปของนักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์คือ แม้ว่าแผนที่ Piri Reis จะเป็นหนึ่งในปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่ชัด ว่ามันแสดงให้เห็นแอนตาร์กติกาในยุคก่อนน้ำแข็งปกคลุมจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตาม การค้นพบนี้ยังคงจุดประกายในการถกเถียงในวงวิชาการ และอาจบ่งบอกถึงความเป็นไปได้ที่มนุษย์ในยุคโบราณอาจมีความก้าวหน้าทางการเดินเรือ และการทำแผนที่มากกว่าที่เราเคยคิดกันมาก่อน แต่สิ่งที่มันไม่เคยเกิดขึ้นในแผนที่นี้เลยก็คือ แม้จะมีทฤษฎีว่าแผนที่ของ Piri Reis แสดงทวีปแอนตาร์กติกาแบบไม่มีน้ำแข็ง แต่ความจริงคือ Piri Reis ไม่ได้เรียกพื้นที่นั้นว่าแอนตาร์กติกาแต่อย่างใดค่ะ มีแต่ผู้ที่เจอแผนที่ของ Piri Reis นั่นแหละที่ตั้งทฤษฎีนี้ขึ้นมา และนักวิชาการบางคนก็เชื่อว่าพื้นที่ทางตอนล่างของแผนที่เป็นเพียงการขยายต่อของอเมริกาใต้เท่านั้น เพราะนักทำแผนที่ในยุคก่อนมีแนวคิดว่าโลกต้องมีสมดุล หมายความว่าถ้ามีทวีปขนาดใหญ่ในซีกโลกเหนือ ก็ต้องมีทวีปขนาดใหญ่ในซีกโลกใต้ด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงจินตนาการว่ามีดินแดนทางใต้ที่ยังไม่ถูกค้นพบ และแน่นอนว่าตอนนี้แผนที่ในส่วนที่ถกเถียงกันอยู่นี้มันมีชื่อเรียกแล้วนะคะ แต่แอดขออุบไว้ก่อนว่ามันคือที่ไหน จริงๆแผนที่ Piri Reis ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของแผนที่โบราณที่เต็มไปด้วยปริศนา ในตอนต่อไปเราจะมาสำรวจทฤษฎีเกี่ยวกับอารยธรรมที่อาจมีความสามารถในการสร้างแผนที่เหล่านี้ และหลักฐานอื่นๆที่อาจสนับสนุนแนวคิดดังกล่าว พร้อมกับเฉลยด้วยว่าแผนที่ในส่วนนี้มันมีชื่อเรียกว่าอะไร ฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรานะคะ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ